สวัสดีครับกับสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอสวัสดีพี่ FC นะครับร้านพิเนตรออดิโอทุกท่านครับผม สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับที่ 30 เดือนมกราคม 2566 ครับสำหรับคลิปนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวสินค้า เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับที่อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพามาชมเป็น power amp นะครับ power amp ของ Royal นะครับในซีรีส์ L 2000 L 1200นะครับขออภัยนะครับตัวนี้เป็น L 1200นะครับรุ่นใหม่นะครับตัวนี้เป็นรุ่น V2 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา power amp รุ่นใหม่นะครับสภาพ 99% นะครับตัวนี้สภาพสวยงามนะครับ สำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับเปิดให้บริการทุกวันนะครับสำหรับตัวนี้สภาพสวยงามนะครับก็ถือว่าเป็นอีก power amp อีกรุ่นหนึ่งนะครับของค่ายโรเยลนะครับเป็น <coughs> น่าจะรู้จักกันดีนะครับสำหรับโรเยลนะครับบริษัทนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับราคาอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับสำหรับตัวนี้ 7,500 บาทนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่ต้องการเอาไว้ขับเสียงกลางนะครับสำหรับตัวนี้ <coughs> ขับเสียงกลางครับ 15 นิ้ว 12 นิ้วนะครับตัวนี้ตอบโจทย์นะครับเสียงใสๆนะครับสำหรับโรเยล L 1200นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่ก็จะมีตัว V2 นะครับแล้วก็จะเป็นหน้า ฉีกนะนี้ ลายนอนนะครับสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวรุ่นเก่านะครับจะให้ชมในส่วนของรุ่นเก่านะครับ <coughs> ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นเก่านะครับเป็นตัวเก่านะครับซีรีส์รุ่นเก่านะครับก็จะไม่มี V2 นะครับสำหรับตัวนี้ เปรียบเทียบนะครับอธิบายนะครับอาจารย์สำหรับท่านไหนที่ต้องการก็ inbox เข้ามาได้นะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับตัวนี้สวยงามมากนะครับสำหรับ power amp แท่นนี้นะครับ สวยๆนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการดูด้านหลังนะครับตัวนี้อาจจะย้อนแสงหน่อยด้านหลังก็จะมี ในส่วนของ ตัวปรับโหมดนะครับแล้วก็จะเป็นตัว Input นะครับมีให้2ไม่ว่าจะเป็น jack phone แล้วก็ XLR นะครับสำหรับตัวนี้ <coughs> พัดลม2ฝั่งนะครับซ้ายขวา มีแจ็คดำแดงนะครับ speakon ให้นะครับแล้วก็ตัว speakon ด้านล่างนะครับสำหรับตัวนี้สวยงามนะครับก็ถือว่าเป็นอีก power amp อีกแท่นหนึ่งนะครับสวยงามมากนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับ 095-224-6497 ครับและก็ 087-421-7464 นะครับฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ โรเยล L1200 นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ V2 นะครับตัวนี้ สำหรับท่านไหนที่ต้องการก็ inbox เข้ามาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในส่วนของช่องทาง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่เข้าไปรับชมในส่วนของช่องทาง YouTube ครับฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปของ Power Amp นะครับ โรเยล L1200 ครับในราคาที่ 7,500 บาทนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ